สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปทำมาม่าต้มยำหมูเด้งนะคะ ไปทำพร้อมกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้มมาม่า2ก้อนนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ แล้วก็ไม่ต้องต้มนานนะคะ 3 นาทีพอนะคะ จากนั้นต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใส่หมูเด้งของเราลงไปนะคะ ใช้ช้อนตักจะง่ายนะคะเพื่อนๆ ลวกไปจนเขาสุกแล้วเขาจะลอยขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ปิดแก๊สนะคะ ต่อไปเราจะมาทำน้ำต้มยำไว้ราดกันนะคะ เริ่มจากน้ำตาลนะคะ พริกป่น ผงนัว พริกเผา น้ำปลา น้ำมะนาว และถั่วลิสงป่นนะคะ ตกแต่งด้วยผักชี คนเล็กน้อย จากนั้น ตักหมูเด้งใส่ในถ้วยผสมของเราได้เลยค่ะ เอาแต่หมูเด้งก่อนนะคะ ตามด้วยน้ำซุปค่ะ คนเขาให้เข้ากันดี นำน้ำต้มยำของเรานะคะ ราดบนมาม่าได้เลยค่ะ ค่ะ สังเกตว่าน้ำของเราจะน้อยนะคะ เดี๋ยวนานาจะไปเพิ่มน้ำซุปเล็กน้อยนะคะ กลิ่นหอมมะนาวมากค่ะ เพราะว่าเราใช้มะนาวสดนะคะ บอกเลยนะคะว่าสูตรนี้ใครทำก็อร่อยนะคะ เพื่อนๆลองทำตามดูนะคะ โอ้ย น่ากินสุดๆ เสร็จแล้วนะคะ มาม่าต้มยำหมูเด้งของเรา ไปทานด้วยกันนะคะ